ค่ะอ่ะสวัสดีพร้อมกันสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่นภินนะคะค่ะพี่นภินนะคะก็เป็นผู้บริหารด้านการตลาดของบริษัท
สวัสดีครับพี่น้อง ครับ
ซี พี เอฟ ค่ะ
ครับ
ค่ะ พี่คะวันนี้เรา มาในธีมของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทาง ซี พี เอฟ เนี่ยก็มีการขึ้นบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตด้วย
ครับใช่ครับ ก็จริงๆจริงๆเอ่อ เราเรามองในเรื่องของความยั่งยืนของของอุตสาหกรรมนะครับในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยก็ เอ่อจริงๆเรา ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าในอุตสาหกรรมกุ้งเรามันจริงมันก็ไม่ได้โตนะมันก็นิ่งๆมามานานนะหนึ่งในสาเหตุก็คือเนี่ยฮะเรื่องประสิทธิภาพเรื่องต้นทุนเรื่องของความสำเร็จในการเลี้ยงต่างๆเรื่องของสมดุลการเลี้ยงต่างๆเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับมันเพื่อให้ให้ธุรกิจสัตว์น้ำของเมืองไทยในอุตสาหกรรมเนี่ยมันสามารถ โตได้นะฮะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เรามองในเรื่องระยะยาวเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับ
ค่ะซึ่งในเรื่องของประสิทธิภาพมันก็จะมีองค์ประกอบหลายส่วนด้วยกันที่ทาง ซี พี เอฟ เนี่ยให้ความสำคัญ
ใช่ครับใช่ครับก็ก็ในในธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่มันก็ตั้งแต่ต้นน้ำเนาะ
ค่ะ
ก็ตรงส่วนนี้ก็เป็นตั้งแต่ลูกพันธุ์นะฮะเราก็จะเห็นมีลูกพันธุ์มีอาหารมีเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของกระบวนการ management ต่างๆในฟาร์มนะก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่ ซี พี เอฟ เองก็ให้ความสำคัญในทุกๆกระบวนการ
ค่ะ แต่วันนี้น้องตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ เพราะว่าในบูธนี้นะคะมีการเปิดตัวลูกกุ้ง
<laughs> ครับ
ตัวใหม่ของ ซี พี เอฟ เลย
ครับก็ก็จริงๆจริงๆก็ก็ก็มีมีเปิดอยู่ในตลาดมาสักพักหนึ่งแล้วอะเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไล่ดูแล้วกันเนาะดีไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องลูกกุ้งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยปลายน้ำเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับต้นน้ำนะคะที่ดูแล
ครับครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็ผลิตลูกกุ้งที่ดีออกมาให้เรา
ใช่ใช่
ค่ะอันนี้ตัวใหม่ยังไงคะพี่
ก็จริงๆจริงๆเราที่เอ่อในในเรื่องของสายพันธุ์ของเราอะเนาะเรา ซี พี เอฟ เองก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นสายพันธุ์ที่ที่มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างดีมากเนาะอันนี้แต่ว่าในในเอ่อการพัฒนาสายพันธุ์นะครับเราเราเองไม่ได้มีแค่สายพันธุ์ที่มันโตเร็วอย่างเดียวเราก็มีสายพันธุ์ที่หลากหลายนะเรามี
ค่ะ
เรามีสายพันธุ์ที่เอ่อทนโรคอะไรต่างๆเนี่ยทีนี้เราก็มีการทำเขาเรียกว่าเป็นการเอามาไฮบริดกันมา cross กันเพื่อที่เอาจุดเด่นของแต่ละสายพันธุ์มานะครับก็ จริงๆอันนี้ถ้าเราไล่ดูเนาะอันนี้จริงๆว่าเป็นสายพันธุ์เทอร์โบของของเรานี่แหละ
ค่ะจริงๆวันนี้เราเอามาโชว์หลายแบบมากนะกุ้งขาวก็มี
นะฮะ <laughs> ครับมีมีกุ้งขาวก็มีใช่ครับ
นะคะก้ามแคมก็มีด้วยเอากุ้งขาวก่อนเลย
อ่ากุ้งขาวก่อนก็อ่าอันนี้เป็นเป็น Turbo Rocket จะเป็นกุ้งขาวที่ ไซส์เล็กลงมาประมาณแปดเก้ามิลนะครับก็จริงๆอ่าสายพันธุ์เนี้ยไม่ใช่สายพันธุ์จริงๆก็สายพันธุ์เดียวกันแหละแต่ว่าไซส์เนี่ยมันก็จะเหมาะเหมาะสำหรับเกษตรกรที่อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
ต้องการขนส่งได้เยอะๆเนาะราคาก็จะย่อมเยาลงมานะการการแตกไซส์อะไรต่างๆก็จะไม่ไม่ต่างกันก็คือไซส์ก็จะสม่ำเสมอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะเป็นเป็นลูกกุ้งที่ตัวนะฮะประมาณแปด แปดจุดห้าถึงเก้ามิลนะครับ
ค่ะอันนี้จะอยู่ที่ P เท่าไหร่คะพี่
ก็เอ่อก็ประมาณ พี เก้า ฮะ พีเก้าใช่ใช่ใช่
พีเก้า ใช่ไหมคะก็หลาย ๆ คนชื่นชอบตัวเล็กนะเพราะว่าเขาบอกว่าเอ้ยปล่อยตัวเล็กไปแล้วอัตราการรอดมันดีกว่า
ครับก็มีก็มีอะไร ก
จริงไหมคะ มีงานวิจัยไหม
็ จริงๆจริงๆผมว่ามันมันมันขึ้นอยู่กับหลายเรื่องอะเนาะการตารอดก็เรื่องการจัดการอะไรต่างๆผมว่าถ้าถ้าการบริหารจัดการดีอะอัตรารอดมันก็ก็จะคล้ายๆกันแหละ เป็นแต่ว่าลูกกุ้งตัวเล็กเนี่ยอาจจะมีเกษตรกรชอบเพราะว่ามันขนส่งทีได้เยอะๆนะมันก็อาจจะ
ค่ะ
save ในเรื่องของค่าขนส่งนะและราคาก็อาจจะย่อมเยาลงมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็การเจริญเติบโตเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะช้ากว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาถึงไซส์ห่างกันมาสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยอาทิตย์
ค่ะแต่น้องว่า
กับกับ กับ พี แอล สิบสองก็จะไล่ทันนะครับ
ไม่โต ไม่ช้าหรอกค่ะ เพราะอย่างเช่นนายกชลีก็ยังยังชอบ
<laughs> ครับครับ อ่าใช่ใช่ครับ
นะคะ ยังชอบแบบว่าที่จะเอาตัวเล็กๆไปลงเพราะเขาเหมือนกับประมาณว่าอัตรารอดก็ดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ครับครับ
ราคาย่อมเยากว่าเยอะไหมคะพี่
ก็ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักสิบสิบสองสตางค์
สิบสองสตางค์อืมค่ะ
ต่างใช่
ก็เป็นราคาที่ย่อมเยาลงมาเยอะมาก
ก็ ครับก็เป็นเป็นราคาที่
เท่ากับราคาตลาดเลย
ก็ครับก็เป็นเป็นราคาเท่ากับราคาตลาด
ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องอัตราการโตที่ว่าโตไวเนี่ยก็เหมือนกันไหมคะพี่
นะครับ ใช่ครับเพราะมันสายพันธุ์เดียวกันแหละ
อืมค่ะค่ะ
<laughs> ครับเพียงแต่ว่าต่างกันที่ขนาดนะครับเพียงแต่การเติบโตแล้วก็จะเหมือนกันนะ
ค่ะอันนี้ อันนี้ก็คือ Turbo Rocket นะคะ
ครับผมใช่
Rocket นี่ก็คือ หมายถึงอะไรคะพี่ที่เราต้องการจะสื่อ
<laughs> ก็ก็จริงๆจริงๆสายพันธุ์ของ ซี พี ก็อย่างที่บอกเป็นเป็นเราเด่นในเรื่องของการเจริญเติบโตเนาะผมคิดว่า Rocket เองมันก็ความหมายก็จรวดอ่ะมันก็เร็วอ่ะมันเนาะมันก็ก็คือเราก็ยังคงเรื่องของของการเจริญเติบโตที่สูง
อืม ก็เท่ากับเบิ้ลเลยสิคะพี่เทอร์โบก็เร็วแล้ว
ครับ
Rocket มาซ้ำอีกนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกกุ้ง พี แอล สิบสอง ปกติ
ใช่ครับ พี แอล สิบสอง
ค่ะ อันนี้
ก็ก็ขนาดประมาณสักสิบสองถึงสิบสี่มิลนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เอ่อในตลาดนี่เราก็จะมีราคาที่เป็นราคาพื้นฐานอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็จะสูงขึ้นมาก็ประมาณสิบเจ็ดสตางค์เป็นราคาครับราคาขายนะครับ
ค่ะ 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 อันนี้เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะพี่
ครับ นี่คือ Super พี แอล ครับก็เป็นลูกกุ้งที่ผ่านการ nurse มา
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็มีคนนิยมใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็ โอ้ใช่ครับก็ก็มีมีหลายเกษตรกรหลายๆรายที่ใช้ Super พี แอล ก็ติดใจไม่ยอมเปลี่ยนนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าลดระยะการเลี้ยงได้เยอะมากนะคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็ อ้าว มี มี <laughs> อันนี้พลาดไม่ได้เลย
มีก็ก็มีด้วยเราจริงเราก็มีสายพันธุ์กุ้งกุลาดำอยู่นะครับอ่า
ค่ะ มีลูกกุ้งกุลาดำด้วยนะคะ
ครับ
ของ ซี พี เอฟ ก็เป็นสายพันธุ์เดียวที่ทุกคนใช้กันอยู่ตอนนี้ค่ะเพราะว่าโตเร็วมาก
ใช่ ครับ ครับก็ก็จริงๆกุ้งกุ้งกุลาดำตัวนี้ผมคิดว่าการเติบโตมันก็มีการพัฒนามา
ดู ค่ะ
มาอยู่เรื่อยๆนะฮะเราก็จะเห็นว่าสามารถ ด้วยการโตก็ไม่ธรรมดาเนาะทำไซส์ใหญ่ได้อะไรเงี้ยครับผมคิดว่าเราเราก็ไม่ได้หยุดพัฒนาเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ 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 ก็ลูกกุ้งอย่างเช่นทางภาคใต้ที่นิยมใช้กันลูกกุ้งกุลาดำก็จะเป็นของ
ครับ
CPF
ครับครับ
นะคะก็โตไวก็เหมือนกุ้งขาวเลยเดี๋ยวนี้
ได้ก็สายพันธุ์ <laughs> ครับ
ทำอะไรขนาดนั้นนะคะ อันนี้พูดถึงต้นน้ำกันไปแล้วเอ้ยพี่คะ
ครับ
ไปดูลูกกุ้งก้ามกรามหน่อยดีไหมอ่าค่ะ
อ่าได้ได้
ไหนๆมาเรื่องลูกกุ้งกันแล้ว ลูกกุ้งก้ามกราม ลูกกุ้งก้ามกรามเป็นยังไงคะพี่
เพียวสิบครับ ก็ ก็จริงๆปรัชญาในการพัฒนาสายพันธุ์ของเราแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
สัตว์น้ำประเภทไหนก็เราก็เน้นในเรื่องของของคุณภาพ
ค่ะ
นะครับในเรื่องของความสม่ำเสมอเรื่องของการโตอะไรต่างๆซึ่งจริงๆเราก็ทำเรื่องนี้ตามมาตรฐานของ hatchery อะไรต่างๆเราก็ทำมาตรฐานที่ เขาเรียกเป็น high standard แค่นี้คุณภาพตรงนี้จะออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ที่สำคัญลูกกุ้งก้ามกรามของเราก็มีสัดส่วนเพศผู้สูง
อืม
อ่า
อ๋อค่ะ ข้อจุดเด่นของ ของกุ้ง CPF
น่ะนี่นะให้ให้เจ้าของผลิตภัณฑ์มา
ใช่ครับ ตัวนี้ก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้
ก็
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ใช่ครับ ค่อนข้างที่จะสูงครับ ก็เน้นเป็นให้โตไวนะครับ แล้วก็ทนต่อโรคครับ ตอนนี้เป็น เป็นกุ้งที่ค่อนข้างที่จะเนื้อหอมมากๆเลยครับ
เนื้อหอมเลย่
ใช เนื้อหอมก็คือลูกพันธุ์เนี่ย
ลองหยิบขึ้นมาดม
<laughs> ครับผม ก็โตไวครับ
ค่ะ
อัตราแลกเนื้อต่ำ
ครับ
นะครับ โดยส่วนใหญ่เกษตรกรที่เป็น key feeder ของเราเนี่ย ก็จะเลี้ยงได้เข้าคอนเซ็ปต์ ก็อัตราแลกเนื้ออยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ
ค่ะ
ค่อนข้าง
ค่ะพี่คะ
ตัวนี้ตัวนี้นี่ความต้องการสูงมากไม่เพียงพอ
ใช่ความต้องการสูงไม่เพียงพอ
ผลิตไม่พอเหรอ
ผลิตไม่ทันนะ
เอาแล้วทำไมไม่เพิ่มเพิ่มกำลังการผลิตนะคะ
ใช่ผลิตไม่ทัน
ก็
ก็กำลังเร่งเพิ่มอยู่ครับ
กำลังเร่งเพิ่มอยู่กำลังเร่งเพิ่ม
ค่ะค่ะ
ทางฟาร์มกำลังเร่งเพิ่มเพื่อที่จะ
ข้อดีของก้ามกราม ลูกกุ้งก้ามกรามของ CPF คืออะไร
ครับ ก็ของเราเนี่ยเนื้อค่อนข้างที่จะเยอะครับ ทนต่อโรคนะครับ แล้วก็โตไวครับ
ค่ะ
ลองดูลองดูสัดส่วนใช่ไหมหัวต่อ
นี่คือคอนเซ็ปต์หลักของเรา ครับ
เนื้ออะไรนะก็หั่วจะไม่ได้ใหญ่มากก็คือมีมี
ใช ใช่ครับ
สัดส่วน
เล็ก
เนื้อใหญ่
ของเนื้อเยอะ
นิดเดียวเองอ่ะ
ใช่
กล้ามเล็กครับ ก็จะเป็นกล้ามทองด้วยนะครับสวย
ค่ะผู้บริโภคชอบเพราะว่าไม่หนักกล้ามไง
อืมใช่
ใช่ ไม่หนักกล้ามครับชั่ง
ครับ
สวยมาก
น้ำหนักออกมาได้เนื้อคุ้ม ครับ คนขายคุ้มคนซื้อก็คุ้มครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็จะมีเอ่อปลากระพงใช่ไหมคะของซี
ใช่
วี ด้วยอ่าค่ะ
ครับ
ครับ แล้วก็
ก็ก็เป็น
โอเค
จะมีปลากระพง
เป็น สัตว์
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อีกประเภทหนึ่งที่ได้ครับ
ครับ
รูปหล่ออยากคุยนานๆ
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ
Thank you
ค่ะ ก็ส่วนอื่นๆนะคะที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเอ่อให้กับเกษตรกร
ครับ
ค่ะ เราต้องพูดถึงเรื่องนี้เลย
อาหาร ใช่
ค่ะ
ก็จริงๆ
ค่ะ
จริงๆอาหารอาหารเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นต้นทุน มากกว่าสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการเลี้ยงอะเนาะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ CPF เองก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพอาหารนะครับ
ค่ะ
ก็
ตกลงตกลง ออกตัวใหม่หรือเปล่าคะ
<laughs> เอ่อคือคือเรียนนี้แล้วกันคืออาหารอาหารกุ้งของเราเนี่ยจริงๆอาหารสัตว์น้ำทุกตัวเราไม่ได้หยุดพัฒนาเนาะเราก็มี มีเขาเรียกว่ามีไอเดียในการพัฒนาเนี่ยเพื่อเอ๊ะจะทำยังไง ให้การเลี้ยงของเกษตรกรเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับจะทำยังไงให้ต้นทุนของเกษตรกรเนี่ยคือเลี้ยงราคาไหนก็ต้นทุนเนี่ยแข่งขันได้
ค่ะ
เนาะทีนี้มันก็มีไอเดียว่าเอ๊ะการเลี้ยงวันนี้ของเราเนี่ยนะครับ การให้อาหารอาหารกุ้งเนี่ย ลงไปในน้ำ โปรตีนต่างๆที่ให้ไปมันมันก็เป็นถ้ากุ้งเอาไปใช้ได้ไม่หมดมันก็จะกลายเป็นของเสียไนโตรเจนอะไรที่มันเหลืออยู่ในน้ำซึ่งไอ้ตัวนี้แหละมันคืออุปสรรคของอุตสาหกรรมของเราว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นสารอินทรีย์มันถูกอยู่ในน้ำเยอะกุ้งเอาเอาไปย่อยได้ไม่หมดอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็ทำให้เชื้อบูมขึ้นมานะครับมันก็จะเดือดร้อนเดือดร้อนเกษตรกรใช่ไหมเชื้อเยอะบางทีอ่ะคนบางคนจัดการได้เช่นต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำต้องใช้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมันก็ทำให้ต้นทุนสูง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นมันก็ไอเดียเราก็คือเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรที่เนี่ยแหละครับลด กุ้งเอาไปใช้ให้ได้เยอะที่สุดเนาะโปรตีนเนี่ยที่จำเป็น
อืม ค่ะ
นะต้องมีกรดอะมิโนมีนู่นนี่นั่นใส่เข้าไปแล้วก็ทำยังไงให้ของเสียมันออกไปในน้ำเนี่ยให้ได้น้อยที่สุด
อืม
เพื่อที่ว่าเกษตรกรจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวกับเรื่องพวกนี้อันนั้นก็คือ direction ที่ที่เราเดินไป
กำลังจะทำอ่าค่ะ
ใช่ครับใช่
จริงๆก็ทำแล้ว จริงๆอาหารซีพีใช่ค่ะอาหารของ
<laughs> ก็มีงานทดลองอยู่ครับมีงานทดลองอยู่ครับ
ซี พี เนี่ยก็มีหลายตัวมากนะคะ
ครับ
ที่มี อันนี้เป็นอาหารปลานะคะก็จะมีอุ้ย
อ่านปลากระพงใช่ครับ
อาหารกุ้งน้ำจืด เปลี่ยนถุงใหม่เหรอคะ
<laughs> ก็เขาก็มีมีมี
ปกติน้องเคยเห็นเป็นถุงเขียวๆ
ก็มันมีมันมีหลาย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 ซีรีส์แล้วกันเรียกว่าหลายซีรีส์แล้วกันตามความเหมาะสมของฟาร์มอะไรเงี้ยครับใช่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช่อันนี้ก็เลี้ยงแบบผสม
อ๋ออันนี้ อันนี้สำหรับผสมกับกุ้งขาวเหรอคะ
ก็จริงๆจริงๆถ้าในพื้นที่เนี้ยก็มีการเลี้ยงผสมผสานกันเยอะเนาะกุ้งขาวผสมกุ้งก้ามกรามเนี่ยก็
อืมค่ะ
ก็ซีรีส์นี้ก็มาตอบโจทย์นะฮะตอบโจทย์ได้
โอ้ยดีมากเลย เลี้ยงใช้เวลาที่อ่ะน้องเพิ่งเห็นนะ
<laughs> ครับ
ตามปกติเขาจะแยกกัน
ก็ก็เป็น ก็จริงๆก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
หมายความว่ากุ้งขาวก็กินได้กุ้งขาวก็กินได้
ที่ออกมา ได้ครับจริงๆวันนี้การเลี้ยงเลี้ยงแบบโพลีเนี่ยจริงๆเขาก็ใช้อาหารซีรีส์เดียวนี่แหละนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้โปรตีนเท่าไหร่กัน
ตัวนี้สามสิบแปดเนาะ
สามแปดใช่ไหมคะค่ะ
ใช่สามสิบแปดโปรตีนครับ
ข้อดีของการใช้ อาหารที่สำหรับคนเลี้ยงกุ้งก้ามกรามผสมกุ้งขาว
<laughs> ก็จริงๆจริงๆไม่ว่าจะเลี้ยงกุ้งขาวกุ้งก้ามกรามอะเนาะสิ่งที่เราอยากได้คืออะไรเราก็คือกุ้งมันเจริญเติบโตได้ได้ดี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จริงๆจริงๆผมก็คงไม่ใช่ถ้าเป็นเกษตรกรทั่วไปวันนี้เขาก็ใช้อาหารกุ้ง กุ้งขาวเลี้ยงกุ้งกุลาดำเลี้ยงหรืออะไรเงี้ยครับเรียกว่ามันมันก็มันอยู่ที่การดีไซน์ความคงตัวของของเม็ดให้อยู่ในน้ำให้กุ้งทั้งสองตัวกินได้อะไรเงี้ยมันมันเป็นมันเป็นเรื่องของเชิงเชิงเทคนิคเนี่ยครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ดีมากเลยนะคะส่วนนี้ก็เป็นบังก้านะคะก็
อืม ใช่ ครับก็เป็นอาหารกุ้งขาวของเรา
อาหารแบรนด์ของ ซี พี นะคะอุ้ย
ใช่
ก็จะเป็นกุ้งรุ่นแล้วก็จะมี
<laughs> ครับ
สตาร์ฟีดนะคะ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่น้องอยากเห็นอาหารตัวใหม่ของซี
ใช่ ครับ ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงมีมีเรื่องใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยๆครับ
พี ค่ะแต่เราอุบไว้ก่อนน้องนี่แหละอุบน้องนี่แหละอุบ
<laughs> อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน <laughs>
ค่ะ ค่ะน้องตื่นเต้นไปด้วยนะคะเพราะรู้ว่าตัวนี้ออกมานี่มันจะต้องสุดยอดแน่ๆเพราะว่า
ครับครับ <laughs> ครับ
ซี พี เอฟ ก็ไม่ธรรมดานะคะเวลาทำเนี่ยต้องทำของที่ดีที่สุดเพราะว่านึกถึงเกษตรกรเนี่ยเป็นหลัก
ครับ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะ ในส่วนของ Advance เนี่ยค่ะ
อ่า ก่อนครับ ก็ ก็เอ่อเวชภัณฑ์นะฮะเวชภัณฑ์ของเราจริงก็มี
ค่ะ
มี Product หลายตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกต่างๆอะไรเงี้ยครับวิตามินต่างๆที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็ในส่วนนี้น้องเห็นเกษตรกรหลายๆคนนะคะที่เอ่อก็จะใช้แบบตัวเนี้ย
อ่า ครับ
พวกสินค้าหลักๆนะคะซึ่งเป็นตัวหลักในนี่ของ
อืม
Advanced Pharma เลย
ครับก็จริงๆวันนี้เรามีอ่า
นี่เกษตรกรก็สนใจเรื่องอะไรคะเนี่ย
<laughs> อันนี้อันนี้เป็นเป็นอันนี้เรามาให้ให้ดูเนาะ
ค่ะ
เรื่องเรื่องคุณภาพของจุลินทรีย์ของเราว่า มาพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าเฮ้ย เนี่ยจุลินทรีย์ของเราเนี่ยที่ที่ผลิตภัณฑ์ที่เราขายนะมันมีเขาเรียกอะไรมีจำนวนจุลินทรีย์
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ของเราสะอาดเอาไปใช้ไหมอะไรเงี้ยครับก็
อืม ค่ะอืม
ก็เดี๋ยวจะให้ ให้ผู้เชี่ยวชาญอ่าให้ผู้เชี่ยวชาญเราคุยให้ฟังอ่าคืออะไร
present ให้ฟังอ่า ค่ะ
อันนี้คือการ
ชื่อน้องอะไรเนี่ย
ชื่อนุครับ ชื่อวิษณุครับชื่อ
พี่คะทำไมคน ซี พี เอฟ นี่หล่อทุกคนเลยเข้าใจ
อ้า
โอ
เลย
ว้
ใช่
ครับ
<laughs> ขอบคุณฮะ
วันนี้นะครับเรามีบริการตรวจจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์น้ำแดงนะครับ ซึ่ง หลักการในการตรวจเนี่ยก็คือตรวจผ่านกล้อง แต่ว่าการตรวจผ่านกล้องเนี่ยจะตรวจได้คือหนึ่งตรวจความเข้มข้นโดยประมาณ อันนี้คือของเราอยู่ประมาณสิบกำลังแปดคือจะหน้าตาประมาณเนี้ยความเข้มข้นหนาแน่นจะประมาณนี้เห็นไหมครับว่าจะมีเชื้อหน้าตาเดียวอ่าอันที่สองคือตรวจการปนเปื้อน ว่าจุลินทรีย์น้ำแดงของเราเนี่ยมีการปนเปื้อนไหมมันปนเปื้อนอะไรได้บ้าง ก็ปนเปื้อนพวกสัตว์เซลล์เดียว พวกเศษต่างๆ พวกของเสียเราสามารถตรวจให้ได้นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าหลายรายเลยเอามาตรวจ
ค่ะ เอามาให้ตรวจ
อ่าใช่ครับ
อ่าครับของเราก็คือ
ค่ะอ๋อ
Super พีเอส
ใช
อ่า
่
เข้าใจแล้ว
ของเราก็คือ Super พี
บางทีเกษตรกรเพาะ
เอส
หมักเอง
จุลินทรีย์น้ำแดงเอง
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะอยู่ข้างบ่อเงี้ยมันก็มีโอกาสที่อะไรจะลงไปหรืออะไรจะปนเปื้อนเท่ากับเราสาดอะไรก็ไม่รู้ใช่เราเท่ากับเราสาดอะไรก็ไม่รู้ลงบ่อนะครับ
จุลินทรีย์ จริงหรือ ถ้าสมมุติว่าทำแล้วมัน อยากรู้ว่ามันมีเท่าไหร่ก็สามารถ
อ่าเอามาตรวจได้เอามาตรวจได้ครับไม่ตีไม่เสียครับฟรีเลยบริการตรวจให้ลูกค้าทุกท่านนะครับก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้ใช้ของดีมีคุณภาพนะครับ
เสียตังค์มาเวลาตรวจ ค่ะ ถึงแม้แต่จะผลิตเอง
แต่ผลิตเองก็ให้มันมีคุณภาพ
ค่ะเมื่อกี้เราเห็นแล้วในภาพที่แบบเอ่อจุลินทรีย์ล้วนๆ
แล้วก็ ครับ ครับ
อันนี้ถ้าเกิดว่าปนเปื้อนเราจะดูยังไง
อ่าเดี๋ยวต้องต้องดูนะมีภาพปนเปื้อนครับอ่าแป๊บหนึ่งนะครับ จะมีไม่ได้โชว์ในนี้ครับภาพปนเปื้อนนะครับ อันนี้ที่เราทำมาคือ อันนี้เป็นพวกเศษสะเศษสารอินทรีย์ เช่นเขาหมักโดยใช้กะปิมั่งไข่มั่ง มันก็คือของเสียทั้งนั้น อ่า ก็จะเป็นเศษพวกเนี้ยเหมือนเราเติมของเสียลงไปในบ่อเลย หรือหมักแล้วเหี่ยมันจางๆ ไม่ค่อยมีจุดอะไรเลย ก็คือหมักแล้วมันไม่ขึ้น อ๋ออาจไม่ขึ้น ปริมาณความปริมาณความเข้มข้นไม่แดงแต่มันมันขึ้นใช่คำว่าแดง
มันแดง มันแดงแต่มันไม่มีตัว มันมีเรื่องแบบนี้อีก
คำว่าแดงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีแดงหลายประเภท แดงหลายแบบ ถ้าแดงที่เราเพาะข้างบ่อทั่ว ๆ ไป จะเป็นแดงในน้ำจืด จะเป็นกลุ่ม Rhodobacter ปกตินะครับ แต่ของเราเนี่ยเป็นตัวที่เราอัปเดตจากตัว Rhodobacter ปกติ ของเราชื่อ Ectothiorhodospira
ค่ะ
ตัวเนี้ยเก่งกว่าคือ หนึ่งทำงานยาวนาน สองทำงานได้ทุกความเค็ม เรา test มาแล้วตั้งแต่ศูนย์ถึง ห้าสิบ พี พี ทีเลย
ผลไม่แตกต่างกัน
ไม่แตกต่างทำงานได้ยาว
ไหนตัวไหนไหนเอามาให้ดูหน่อย
อ่าตัวนี้อยู่ในถังนะครับไม่ได้เอามาตัวนี้
เหมือน Super พีเอส
ตัวนี้ตัวนี้ครับอ่า
อะครับเออก็คือก็คือถัง
นี่นี่ไม่อยู่นี่นี่ตัวนี้ครับจะเห็น
ถังเดียวใช่ใช่ครับ
นี่เลยนะคะ
อ่าอ่าหน้าตาถังเป็นแบบนี้ครับ
อ่ะ
อ่านะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เรามาให้ดูจะเห็นว่า
อันนี้ของเรา
ใช่ของเราครับ มันไม่มีตะกอน หนักๆเลยเห็นไหมเป็นเนื้อเดียวกันตลอดเวลานะครับ เป็นแบบนี้เลย
อ่านี่มาดูนี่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 
อ่าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
พอให้ดู
สีสีเข้มประมาณนี้ สีสวยเป็นเนื้อเดียวกันนะครับรูตะกอนไม่มีตะกอนหนัก ไม่มีเศษไม่มีซากอะไรนะครับ ซึ่งของเราเนาะผลิตในรูปแบบโรงงาน เพราะฉะนั้นก็จะมีการตรวจคุณภาพ ตรวจอะไรบ้าง ตรวจวิบีโอ ตรวจยีนดื้อยา ตรวจเชื้อก่อโรคต่างๆ และตรวจความเข้มข้น ให้มีความเข้มข้น สิบกำลังแปด เข้ากันเป๊ะทุกถังก่อนส่งถึงลูกค้าครับ
ดังนั้นก็คือพอเวลาเอาไปเนี่ยเราต้องเอาไปแบ่งอีกหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องครับเพราะอะไรใช
ก็คือใช้ทีเดียวเลย่
ใช้ครั้งเดียวเลย ดูรูปแบบการผลิตของเรานะครับ เราผลิตในรูปแบบเนี้ยรูปแบบโรงงานเป็นโรงงานผลิตอย่างดีนะครับ เรา เลี้ยงให้เขาโตสูงสุด แล้วเราเก็บเขามีสารรักษาสภาพ แล้ว รักษาสภาพได้สามเดือนชิวๆเราเก็บไว้ตรวจสามเดือนปกติ ไม่มีอะไรเลยนะครับอ่า
ค่ะค่ะก็คือสามารถมาเช็คคุณภาพได้
ใช
ใช่
แล้ว
่ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเอ่อไอจุลินทรีย์น้ำแดงเนี่ยหลักๆเกษตรกรจะเอาไปใช้ในเรื่องของอะไรได้บ้าง
หลักๆเขาเขาจะทำงานพื้นบ่อก็คือกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นหลักเป็นหลักนะครับ ปัจจุบันหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ บ่อเราก็ปู พี อี หมดตีน้ำก็ดี ไม่มีมั้งไฮโดรเจนซัลไฟด์แต่ความจริงคือไม่จริงนะครับ เพราะอะไร เพราะจุลินอ่าเราเวลาเราให้อาหารเนาะของเสียยังไงก็เกิด ยังไงจุลินทรีย์หลาย ๆ ตัวก็เกิดในบ่อ มันจะทำเป็นคราบไบโอฟิล์มอยู่ที่พื้นบ่อ ซึ่งใต้คราบไบโอฟิล์มนั้นอ่ะ เป็นใช่จะมีเชื้อไม่ดีไม่ดีไปอยู่เยอะมากนะครับ ดังนั้น ยังไงเราก็ควรจะต้องใช้เลือกใช้จุลินทรีย์กลุ่มที่กำจัดพื้นบ่อเคลียร์พื้นบ่อให้สะอาดไว้ตลอดเวลาจะดีกว่านะครับ ครับ
ดีมากเลยนะคะอันนี้เป็นเจ้าพ่อจุลินทรีย์
อืม
อ่
<laughs> แล้วคราวนี้ก็มีเพลทอันนี้อ่าอันนี้สารทดแทนยาปฏิชีวนะอ่า
นอกจากนี้นะครับนอกจากนี้ นอกจากจุลินทรีย์แล้วอ่ะสิ่งที่เราสนับสนุนมากๆ ก็คือสารทดแทนยาปฏิชีวนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เราก็ไม่อยากกินยาปฏิชีวนะเนาะไม่ว่าจะปัญหาเชื้อดื้อยาปัญหาอะไรก็มากมายนะครับ เราก็เลยทำการพัฒนา กลุ่มกลุ่มที่เป็นสารสมุนไพรหรือกลุ่มที่เป็นสารทดแทนยาปฏิชีวนะหลาย ๆ ตัวนะครับ เช่น กลุ่มวิตามินซีบวกสารสกัดจากกระเทียมครับ กลุ่มโอลิโกสติม
อุ้ยชื่อตรงเลยนะซีกาลิกวิ่ตามินซีบวกกระเทียม
ครับ ใช ครับ ครับ กลุ่มอ่าครับ กลุ่มวิตามินซีบวก garlic กลุ่มสารสกัดจากธรรมชาติ
นี่
กลุ่มอะไรนะครับ
นี่ใช่ไหมนะซีกาลิก
นี่เอาของดูของจริงมาดู
ตัวนี้ดีมากครับอ่าเป็นวิตามินซี เป็นไฟโตซี คือซีที่สกัดจากพืชนะครับ เป็นซีธรรมชาติ ไม่ใช่ซีสังเคราะห์นะครับ แล้วตัวเนี้ยทนความร้อน สามารถคลุกแล้วเอาไปใส่ใน auto feed ตากแดดได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นซีปกติ หรือซีไม่ coat ซีไม่เคลือบเนี่ย พวกเนี้ยจะไม่ทนความร้อน
ค่ะ
สังเกตใช่ไหมขวดวิตามินซียังไงเราต้องอยู่ในขวดสีชา
โดนโดนความร้อนมันก็จะหมดไปนะ
อ่าครับ อันเนี้ยเป็นซีที่เป็นไฟโตซีและเป็นสารตั้งต้นวิตามินซีนะครับทำให้มันมีความทนความร้อนคลุกแล้วเอาไปใส่ auto feed ก็ไม่มีปัญหาใดๆ ได้ครบปกติตามโดสที่ต้องการเหมือนเดิมครับ
ซีกาลิก
ซี garlic ครับซี
อ่า
อันนี้ก็คือจะเชื่อมไปแล้วก็ไปดูแลพวกลำไส้
garlic ใช่ดูแลลำไส้ดูแลลำไส้ด้วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันครับ
คราวนี้เนี่ยที่ที่สำคัญคือวันนี้เรา คือเนื่องจากในแต่ละพื้นที่อะครับมันก็มีเชื้อไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ละกันนะว่าจุลินทรีย์เองมันก็อาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ครอบจักรวาลคือไม่ได้สามารถไป
ใช่ หนึ่งตัวไม่ได้ครอบจักรวาลอ่า
ไปข่ม เชื้อตัวนี้ได้แต่บางตัวข่มไม่ได้นี่เราก็มีกระบวนการเนี่ยนะฮะก็ก็คือเอ๊ะจริงๆแล้วในเชื้อในแต่ละพื้นที่เนี่ย
มันไม่เหมือนกัน
อะไรที่มัน sense กับ
อืม
Product ตัวไหน
ครับอ่า
นึกออกไหม
เข้าใจแล้วมันไม่ใช่ว่าคุณจะเลี้ยงตรงไหนแล้วคุณจะเอาตัวนี้ตัวนี้
ว่าเฮ้ย ไม่ใช่ว่า
ใช่
มัน
ไปใส่
ใช่
มันมันใช่ใช่มันอาจจะได้ผลในบางพื้นที่บางพื้นที่อาจจะไม่ได้ผลไม่
อ่า
sense เนี่ยงั้นเราก็มีกระบวนการที่ตรวจสอบตรงนี้อ่ะเราให้ฟัง
ครับ ครับ กลุ่มโปรไบโอติกนะครับโปรไบโอติกมันก็มีหลายประเภทเนาะ หลักๆคือหนึ่งทำความสะอาดเนื้อน้ำก็คือย่อยของเสียในเนื้อน้ำทำความสะอาดพื้นบ่อก็คือที่คุยไปละอาจจะเป็นซูเปอร์ พี เอส เป็นจุลินทรีย์น้ำแดงนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเบียดเชื้อเบียดเชื้อหมายความว่าอะไรกินเข้าไปแล้วมันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งสร้างสารหรือไปยับยั้งเชื้อก่อโรคต่างๆหลักๆในกุ้งก็คือ วิบริโอเนาะอ่าซึ่งตัวผลิตภัณฑ์กลุ่มจุลินทรีย์ของเราเนี่ยครับเราก็ทำการมอนิเตอร์เขาตลอดเวลาสมมติมีลูกค้าส่งกุ้งหรือฟาร์มของเราเองส่งมาตรวจเราก็เพาะเชื้อเก็บไว้แล้วเราก็เอาไป streak กับโปรไบโอติกที่เรากลุ่มโปรไบโอติกของเรา กลุ่มโปรไบโอติกของเรามีนะครับ เราก็จะดูว่าตัวไหนที่มันยับยั้งเชื้อได้ในพื้นที่ สมมติในพื้นที่แปดริ้วเฮ้ยตัวนี้ยับยั้งเชื้อได้นะดี แล้วก็จะแนะนำตัวนี้ในพื้นที่แปดริ้วส่งเสริมตัวนี้อ่า
เราก็ส่งเสริมตัวนี้อ่าตัวที่ตัวที่มันได้ผลจริงๆนะครับมันได้ผล
เพราะว่าอย่าบอกว่า หมายความมันไม่ได้หมายความว่าหนึ่งตัวมันทำได้ทุกอย่างหนึ่งตัวเขาจะมีความจำเพาะจำเพาะทั้งต่อหน้าที่เขาจำเพาะต่อพื้นที่เขา
ในแต่ละพื้นที่ ค่ะดังนั้นก็จะมีหลากหลายแบรนด์นะคะของจุลินทรีย์ของ
อ่า ใช่ครับมีให้เลือกมีให้เลือกหลากหลายแบบเลือกตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่เลือกตามหน้างานเลือกตามสภาพบ่อ
ที่ ค่ะ
ซึ่งพวกเนี้ยเราต้องมาคุยกันก่อนเราก็อยากไปเห็นบ่อเราจะได้แนะนำถูกเราอาจจะต้องมีการเก็บเชื้อมาดูซิว่าหน้าตาของเชื้อในฟาร์มของคุณหน้าตาของเชื้อในพื้นที่เป็นแบบไหนนะครับ
ตัวนั้น อะไร
ค่ะ
เราจะได้เลือกให้ถูกต้อง
ค่ะก็ทำงานแบบมืออาชีพจริงอันนี้เราเรียกว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้
ครับ
ใช่ครับ
กับเกษตรกร
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ
คือเราก็ไม่อยากให้มันเวสอะไม่อยากให้มันแบบใช้แล้วก็ไม่ได้ผลอะไรเงี้ยครับอันนี้อันนี้เราก็
อ่า อ่า ใช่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 
พี่คะแล้วอย่างศูนย์ตรวจอะไรต่างๆเนี่ยจะมีกี่ที่อะคะพี่
ดูได้เลย ก็จริงๆเราก็มีมีแลบเนาะเราก็มีแลบตรวจอยู่จริงๆก็ทุกวันนี้เราก็มีในจุดสำคัญการเลี้ยงสำคัญเนี่ยเรามีแลบใน
มีแลบ
ค่ะ
พื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็ลองคุยกับใช่ใช่
สามารถไปใช้บริการได้ใช่ไหมคะ
ทำได้
ใช่ครับ
คุยกับน้องเซลล์ในพื้นที่ได้นะครับแล้วก็ตอนเนี้ย
ช่วยเซลล์ในพื้นที่
เราเพิ่มศูนย์ตรวจใหม่อยู่สองสองศูนย์กำลังจะเปิดใหม่ละก็คืออยู่ที่พิษณุโลกกับอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับเป็นศูนย์ของ
อันนั้น
อันนี้ก็คือ
น้ำจืด
อันนั้นของของในของน้ำจืดด้วย
ได้บายภาค ทำได้ทำได้เหมือนเหมือนกันนะครับ ตรวจได้เหมือนกัน เก็บเชื้อมาดูประสิทธิภาพของโปรไบโอติกในพื้นที่ แล้วก็ทางโซนใกล้ทะเลเนี่ยก็จะมีที่แปดริ้วที่ตามศูนย์ต่างๆ ตามมหาชัยอะไรของเรา
ใช่ ครับ
มีมีหมดครับ
ค่ะ ค่ะโหก็ครอบคลุมหมดเลย
ครอบคลุม
ใช่ครับ
เออในนี้ค่ะชาวน้ำจืดไม่ต้องน้อยใจกันนะ
ใช่น้ำจืดก็มีให้
มีเออ
ก็ก็กำลังขยายไปที่ที่
น้ำจืดก็มีให้
กาฬสินธุ์
กับการก็มีให้มีให้หมดเลยครับ
กาฬสินธุ์พิษณุโลก
โอ้น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณคร
ได้
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นต่อขอบคุณนะคะ
ับ
เชฟอ่ะมาคุยตรงลูกกุ้งเพื่อลดเสียง
นะ
<laughs> เรามันลงเสียงโอ้ตัวเสียงตัวนี้ดีขึ้นนะคะ
เสียงดัง ตรงนั้น
พี่คะในงานสัตว์น้ำไทยเนี่ย
ครับ
เอ่อสิ่งที่อยากให้เกษตรกรเอ่อสิ่งที่พี่คาดหวังทาง Cpf อยากให้เกษตรกรได้รับในการมาออกบูธในงานครั้งนี้คืออะไร
ครับ ก็จริงๆจริงๆก็ตามตามธีมอะเนาะ เราเนี้ยเราถ้าพูดถึงเกษตร เนาะเกษตรอุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ย จุดสำคัญที่สุดก็คือหนึ่งคุณต้องเลี้ยงได้นะครับเกษตรกรยังไงก็ต้องเลี้ยงให้ได้ให้ได้ผลผลิตต่อเนื่อง และต้นทุนต้อง ต้องอยู่ได้ในทุกๆสภาวะตลาด นะครับการจะทำสองเรื่องเนี้ยมันก็เหมือนพูดง่ายนะแต่จริงๆมันต้องมีทำหลายเรื่อง นะครับมันต้องมีองค์ประกอบเยอะแยะเลยทั้งคุณภาพ ลูกพันธุ์คุณภาพสายพันธุ์กระบวนการจัดการอาหารเวชภัณฑ์ต่างๆการจัดการในฟาร์มการให้อาหารก็ต้องให้แบบไม่ เอฟ ซี อาร์ บานเยอะหรือเราต้องใช้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ที่มีคุณภาพผ่านจาก กระบวนการผลิตที่ที่มันมีมาตรฐาน นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ มัน มันไม่ใช่ประเภทแบบเลี้ยงขอบหนึ่งเสียขอบหนึ่งอะไรนะมันไม่ได้เราเราต้องเราต้องเราต้องหาทางทำยังไงให้กระบวนการเลี้ยงของเราเนี่ยมันไปได้ในทุกสภาวะ นะอันนั้นคือสิ่งที่ ซี พี เอฟ เองเราพยายามพัฒนาทั้งผลิตภัณฑ์นะครับทั้ง วิชาการต่างๆที่ให้เราเห็นนะครับแล้วก็กระบวนการไม่ว่าจะเป็นทีมขายที่เข้าไปเป็นที่ปรึกษาอะไรครับเพื่อเพื่ออยากให้เกษตรกรทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับเพราะว่า เราจะฟื้นอุตสาหกรรมกุ้งขึ้นมาจากที่เราเคยหกแสนกว่าตันเนาะหกแสนสี่ตอนนี้ในปัจจุบันเราเหลือสอง เต็มที่สามแสนไม่เกินนะครับเราเราจะกลับไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง นะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่ที่เราอยากให้เกษตรกรทุกคนตระหนัก นะครับตระหนัก ว่าเอ้ย มันต้องช่วยกันนะครับ ซี พี เอฟ เป็นส่วนหนึ่ง แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งที่ที่จะมาช่วยในเรื่องของภาคการผลิต ผลิตภัณฑ์กระบวนการเทคโนโลยีที่เรามีแต่สุดท้ายเองมันต้องร่วมมือกับทั้งทั้งเกษตรกรด้วย นะครับทั้งภาคสุภาคส่วนเนี่ยเราก็อยากให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันฟื้นขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือความคาดหวังที่ที่เราอยากจะสื่อออกไป นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ